สบตากับฉันบอกฉันที
นี่เราจะทำยังไงกันเนี่ยฮะคุณเดือนวาดแกเล่นก่อเหตุไปทุกแห่งอย่างเนี้ย แล้วทีนี้พวกเราจะไปสุ่มหาที่ไหนได้อะเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย ดาบดูนี่สิ
มีอะไรก็หมด
จากจุดเกิดเหตุทั้งหมดอะ ถ้าเราลากเส้นเชื่อมถึงกันนะ
นี่มันเหมือนสัญลักษณ์อะไรสักอย่างครับหมวด
ดาวหกแฉก มันเป็นสัญลักษณ์ของภูตผีปีศาจ
ผู้ผีปีศาจ
แล้วจุดตรงกลางของดาวหกแฉกนี่มันคืออะไรอ่ะพื้นที่ตรงนี้มันคืออะไร
อะไรครับ เมืองร้างครับ
ปู่ผมเคยบอกว่ามันเคยเป็นหลุมหลบภัยสมัยสงครามโลกครับแต่โดนระเบิดถล่มครับคนตายเป็นร้อยเลยหลุมหลบภัยก็เลยกลายเป็นสุสานครับ
สุสานงั้นเหรอ ดาบนี้ไปแล้ว
ไปไหนอะ งานเข้าเราแล้วเร็วไป
ไม่ใช่งานเข้าเราครับงานเข้าดาบผมต้องอยู่เวร
เอาเหรอ โอ้ยทำไมต้องเป็นเราเนี่ย นิมนต์หลวงพ่อตื่นทำไมต้องไปเวลานี้ด้วยหมวดโอ้โหไม่น่าเลย
ดีครับ
สายฟ้า จงมอบพลังให้กับข้า ไอ้พรรษา ไอ้มารผจญ
หมดดูนั่นสิครับหลงเต็มไปหมดเลยครับ
ทำไมฝาโลงมันหายไปไหนหมดอ่ะ
นั่นสิครับหมด หมดดูสิครับนั่นรอยอะไรครับน่ะ นี่มันเหมือนรอยไหม้เลยนะครับ
นี่ดาบสังเกตดูสิ ว่าขนาดของรอยไหม้อ่ะ มันเท่ากับขนาดของโลงศพเลยนะ
จริงด้วยครับหมด
แสดงว่า ต้องมีโลงศพอีกโลงหนึ่งแน่ๆ
อะไรนะนี่ยังมีอีกโรงเลยครับเนี่ย เอาแล้วมันหายไปไหนนะครับ
นึกว่าฉลาดนักหรือไง ไม่มีทางทันฉันหรอก ไอ้พวกโง่ รอให้ถึงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้ก่อน จะเป็นวันตายของแก นางเอื้องจันทร์
แรม ข้างแรม วันนี้วันพระใหญ่เหรอ หลวงพ่อ วันนี้วันพระใหญ่
อะไรเหรออุทา
วันพระใหญ่อะสิ ไอ้พวกอวิชชามันจะไม่มีอิทธิฤทธิ์ในวันพระใหญ่นี่มันจะต้องแอบซ่อนตัวจนกว่าวันพระใหญ่จะผ่านพ้นไป
อุทา นั่นก็หมายความว่าตอนนี้คุณแม่ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
กว่าคุณเดินว่าจะลงมือทำอะไรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ต้องให้พ้นเที่ยงคืนไปก่อน ขึ้นวันใหม่ อวิชชาถึงจะมีฤทธิ์
เที่ยงคืนเองเหรออุทาคุณเพื่อนแล้วจะทันไหมอะ
จากตอนนี้ถึงเที่ยงคืน เรายังพอมีเวลาหยุดคุณแม่ได้ทัน
ตอนนี้มีโลงศพเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งโลงแต่หายไปพร้อมกับคุณเดือนวาดนะครับ
โลงศพ โลงศพเอาไปใส่ศพนี่จะมีใครตายอะ
โลงศพนั้นน่ะ คงจะไม่ได้เอาไว้ใส่ศพคนเป็นหรอกครับ
หมายความว่ายังไงอุยทา
คุณเดินวาด ขุดแต่โลงศพหมอผีขึ้นมา หมอผีมีหน้าที่ปราบผี คุณเดือนวาด อาจจะใช้พลังวิญญาณของหมอผีเหล่านั้น ปราบวิญญาณนางเอื้องจันทร์ก็ได้
เพื่อน ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะ
ตอนนี้คุณเดือนว่าอันตรายมากนะครับ ผมอยากให้ทุกคนอยู่แต่ในคุ้มปิดประตูคุ้มให้แน่นหนาอย่าออกไปไหนเป็นอันขาดจนกว่าผมจะหาตัวคุณเดือนวาดพบนะครับ
แต่ฉันคิดว่ายังไงก็ตามคุณแม่คงยังไม่ทำอะไรจนกว่าจะพ้นเที่ยงคืนนี้ไปอะค่ะ
ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ระวังตัวด้วยนะคะ
พร้อมไม่ดับ
ฉันจะช่วยหยุดคุณแม่ได้ยังไงอะ
อยู่นี่เอง